ครับวันนี้เรามาดูเป็นสมเด็จหลวงพ่อนาถนะครับวัดศรีโลหะราษฎร์บำรุงนะอันนี้จะเป็นหลังมีขีดนะครับมีขีดสีแดงอยู่ด้านหลังนะครับแต่เห็นไม่ค่อยชัดแต่สังเกตจากพิมพ์ได้นะครับวันนี้จะมาบอกเร็วๆนะครับเทคนิคการดูนะครับเบื้องต้นถ้ามีชันลงดูง่ายดูให้แห้งๆแล้วลักษณะเป็นแบบนี้นะครับแคปรูปไว้ได้มีทั้งไม่มีและมีนะครับถ้ามีจะดูง่ายอันดับสองดูพวกให้มีคราบกุแล้วก็มีทั้งมีคราบกุและไม่มีคราบกุนะครับอันนี้ไม่สำคัญเท่าไหร่แต่ว่าถ้ามีคราบกุเนี่ยผมดูง่ายกว่าว่าเดิมหรือไม่เดิมอ่ะขีดใหม่หรือขีดเก่านะครับอ่ะถ้ามีคราบกุเนี่ยให้คราบกุปิดขีดแดงนะอย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ยให้ขีดแดงเนี่ยอยู่ลึกกว่าคราบกุนะครับแบบนี้ถือว่าดูง่ายแล้วไม่ได้ทำการทำขีดใหม่มานะครับแบบนี้คือเดิมแท้แน่นอนนะครับเป็นถ้าเอ็กซเรย์ข้างในจะมีตะกรุดนะสำหรับพระสมเด็จที่มีขีดแดงแบบนี้นะครับและเนื้อมวลสารเนี่ยเอาจะแห้งๆหน่อยนะแบบนี้ดูง่ายนะครับครับสำหรับดูง่ายๆแค่หนึ่งนาทีขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ